ที โอ พี Top เซเว่น แหล่งรวมเรื่องราวที่คุณจะต้องเซอร์ไพรส์หรือไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตนี้ จึงจัดอันดับมาให้ได้ชม และแชร์ความเห็นกัน ตอนเด็กๆ คุณพอนึกออกหรือไม่ว่าของเล่นที่ราคาแพงที่สุดที่คุณเคยสัมผัสราคาเท่าไหร่ คนทั่วไปก็อาจจะได้สัมผัสของเล่นราคาหลักพัน ก็ถือว่าหรูสุดๆแล้วใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับไฮโซละก็ของเล่นของพวกเขาเหล่านั้นแพงกว่าที่เราคิดมากนัก ที โอ พี Top เซเว่น ขอพาคุณมาชม เจ็ดสุดยอดของเล่นสุดหรูที่โคตรแพงที่สุดในโลก ทหารโดยดอนเลอวีน ในปี สองพันห้าร้อยหก Hasbro เริ่มผลิตของเล่นทหาร โดยมีต้นแบบเป็นเรื่องราวของ จี ไอ โจอี้ที่ทำด้วยมือของดอนเลวิน ของเล่นราคาแพงชิ้นนี้สูง สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง และมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนย้ายได้ ยี่สิบเอ็ด ชิ้น เป็นตุ๊กตาทหารตัวแรกที่เคยจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เกปปี้ในเมืองบัลติมอร์ รัฐเมริแลนด์ ของเล่นร่างนี้ทำด้วยมือทั้งหมด แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ถูกตัดและเย็บ และกลายเป็นทหารของเล่นที่แพงที่สุดในโลกใน สี่สิบ ปีต่อมา เมื่อมีการประมูลด้วยเงิน สองแสน เหรียญกันเลยทีเดียว อันดับที่ หก ตุ๊กตาบาร์บี้ Stefano Canturi ตุ๊กตาสาวน้อยผมทองที่มักจะมาในชุดสีชมพูหวานแหวว ชื่อเต็มบาบาร่า มิลลิเซน โรเบิร์ตส์ หรือที่ชาวโลกรู้จักกันในนามบาร์บี้ มาในรูปแบบของแฟชั่นไอคอน ธีมสีดำสุดหรู พร้อมสร้อยคอ เพชรอาจาย สีชมพูหนึ่งกะรัต บาร์บี้สุดหรูตัวนี้ออกแบบโดย Stefano Canturi ด้วยการบรรยายเพียงแค่นี้ ก็คงจะรู้สึกได้ถึงราคาที่ชวนให้เสียวหลังกันเลยทีเดียว บาร์บี้ตัวนี้ถูกประมูลในราคา สิบล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งเงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมดถูกบริจาคให้แก่ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งเต้านมไปที่เรียบร้อย หุ่นยนต์ Kuratas บริษัทชูโดบาชิ Heavy Industry เปิดตัวหุ่นยนต์ Kuratas ที่งาน Wonder Fast ปี สอ พันสิบสอง หุ่นยนต์ Kuratas มีความสูงถึง สามจุดแปด เมตร หนักกว่า สี่จุดห้า ตัน ขับเคลื่อนด้วยล้อ สี่ ล้อ ใช้พลังงานจากน้ำมันเชื้อเพลิง มีห้องควบคุม ให้คนขึ้นไปนั่งควบคุมได้หนึ่งคน การควบคุมสามารถทำได้ทางหุ่นยนต์จำลองขนาดเล็ก ถ้าเราขยับแขนและลำตัวของหุ่นยนต์ตัวเล็กนั้นไป ในท่าทางไหน แขนและลำตัวของหุ่นยนต์จะขยับตาม หรือควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัส Kuratas ติดอาวุธได้หลายอย่าง ซึ่งทางบริษัทกล่าวว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์แน่นอน ผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บ ราคาก็แค่ สามสิบ กว่าล้านบาทเองนะ <laughs> อันดับที่สี่ เกมเศรษฐีทองคำ ซิดนีย์โมเบล นักอัญมณี ชาวซานฟรานซิสโก สร้างเกมกระดานนี้ขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ชุดโมโนโพลีที่มีค่าที่สุดในโลก ทำจากทองคำชั้นดี และมีอัญมณี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เม็ด รวมถึงเพชร หกสิบ เม็ด เซฟไฟร์ สี่สิบเจ็ด เม็ด และทับทิม ยี่สิบสี่ เม็ด โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น เกมกระดานเวอร์ชั่นนี้มีค่ามากจนลูกเต๋าชุดเดียว มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว เมื่อโมเบลนำผลงานของเขาไปจัดแสดงที่ลอนดอน เขาได้รับการคุ้มกันจากตำรวจ และเล่นเกมบนกระดานที่หุ้มด้วยอัญมณีกับอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ เอ็ดเวิร์ด เฮล เกมกระดานชุดนี้ มีมูลค่ารวม สอง ล้านเหรียญกันเลยทีเดียว ตุ๊กตาหมีหลุยส์วิตตอง ถือว่าเป็นตุ๊กตาหมีที่แพงที่สุดในโลก ผลิตโดยบริษัทชื่อดังของเยอรมัน ที่ผลิตของเล่น Steiff บริษัท Steiff ออกแบบตุ๊กตาหมีด้วยชื่อของแบรนด์แฟชั่นชื่อดังอย่าง Louis Vuitton ตุ๊กตาตัวนี้มีดวงตาที่ประดับด้วยไพลิน เพชร และองค์ประกอบด้วยทองเกือบทั้งตัว ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้ถูกประมูลโดยชาวเกาหลี ชื่อเจสซี่คิม ในราคา สองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ และตอนนี้เดดดี้แบร์ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ในประเทศเกาหลีเรียบร้อย อันดับที่สอง โมเดล Lamborghini Aventador แอล พี เจ็ดร้อยสี่ ได้รับการออกแบบในมาตราส่วน หนึ่งต่อแปด โดยอดีตวิศวกร Mercedes-Benz และผู้ผลิตโมเดลชาวเยอรมัน โรเบิร์ต กูเปน ซุปเปอร์คาร์ขนาดเล็กที่มีความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว ประกอบไปด้วยโลหะที่มีค่า และอัญมณีที่ใช้ในการออกแบบรุ่นสำเร็จรูป ประกอบด้วยทองคำบริสุทธิ์มากกว่า ห้าสิบห้า ปอนด์ วัสดุหุ้มล้อ ผลิตด้วยทองคำขาวแท้ และโลโก้แลมโบกินีได้รับการออกแบบด้วยทองคำขาวและเพชร เบาะนั่งและพวงมาลัยสองที่นั่ง ของรถถูกประดับด้วยเพชรน้ำดี เจ็ดร้อย เม็ดกันเลยทีเดียว ยังใช้เพชรเพื่อไฟหน้าและไฟท้าย สำหรับซุปเปอร์คาร์คันนี้ ต้องใช้เวลาหนึ่งปีครึ่ง ทีมวิศวกร สิบ คน ถึงจะสร้างแบบจำลองได้สำเร็จ อันดับที่หนึ่ง ปราสาทบ้านตุ๊กตา Astolat เป็นปราสาทตุ๊กตาที่ถือได้ว่ามีมูลค่าสูงที่สุดในโลก โดยสูงถึง แปดจุดห้า ล้านเหรียญ หรือประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทกันเลยทีเดียว ได้รับการออกแบบโดย อเลเน่ เดลส์ ใช้เวลาในการสร้างถึง สิบสาม ปี โดยฝีมือของช่างแกะสลักจากทั่วโลก ภายในปราสาทหลังนี้มีห้องต่างๆถึง ยี่สิบเก้า ห้อง พร้อมรายละเอียดครบถ้วน ที่สำคัญคือตกแต่งไปด้วยเฟอร์นิเจอร์สุดแพง ไม่ว่าจะเป็นแกรนด์เปียโน ราคา เจ็ดพัน เหรียญ ภาพเขียนราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ และรถจี๊ปราคา สามพันสามร้อย เหรียญ Astolat Dollhouse Castle แห่งนี้ ถูกจัดแสดงอยู่ที่มหานครนิวยอร์ก เพื่อสนับสนุนโครงการกระบอกเสียงเด็กออทิสติก เพื่อนๆที่มีโอกาส ก็ลองหาโอกาสแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้ทำให้อยากย้อนวัยเด็กกลับไปเลย แต่ด้วยราคามหาศาลขนาดนั้น มาเล่นกระโดดเชือกก็พอแล้ว แล้วคุณล่ะ มีของเล่นอะไรที่เคยเล่นแล้วบ้าง ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ